สวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เหนื่อยเลย ยกกุ้งจนเหนื่อยอ่ะ วันนี้ก็เลยออกคนเดียว วันธรรมดาไม่ค่อยมีลูกค้าหรอกครับ อยากได้ลูกค้าวันธรรมดาเนี่ย เพราะมันไม่มีคลื่น แต่มันจะมีลม <laughs> เพราะว่ามันวันธรรมดาเรือท่องเที่ยวไม่มี ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเรียกว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันจะเยอะ นักท่องเที่ยวเยอะ เรือก็จะเยอะ คลื่นก็จะเยอะ เมื่อวานนี้เมาเลย เมาคลื่น กุ้งกินดีซะด้วยเมื่อวานนี้ จังหวะดีจังเลย มีลูกค้าสองท่านมาลง จังหวะดีดี สองครั้งแล้ว ลูกค้าเจ้านี้มาลงสองครั้งแล้ว จังหวะดีทั้งสองครั้งเลย ครั้งที่แล้วได้ไปสามโลสอง คราวนี้ได้ไปอีกสี่โลหนึ่ง คุ้มเกินคุ้ม เหมือน ตกกุ้งฟรี มีกำไร หัวน้ำห้าชั่วโมง ห้าชั่วโมง แปดร้อย ต่อเวลาชั่วโมงละร้อย ก็ถือว่าถูกแล้ว ถูกที่สุด ถ้าสองครั้งนี่ได้กุ้งไปเกินคุ้มเลย สองครั้งนี่ กุ้งเจ็ดโล เจ็ดโลสาม กินกันเพลินเลยทั้งครอบครัว ก็ขอขอบคุณ ขอบคุณลูกค้าที่มาใช้บริการลุงเหน่งแห่งบ้านสามน้ำนะครับ ไม่มีอะไรจะมอบตอบแทนก็นอกจากว่า เรามาแล้วเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนญาติกัน มาสนุกสนานมาตกจะได้หรือไม่ได้นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ไม่น่าพลาดถ้ามา กับเรือลุงเหน่งเนี่ย ต้องได้อาจจะได้สักตัวหรือสองตัว <laughs> ก็แล้วแต่โอกาส <laughs> แต่ไม่มีแล้วครับตัวสองตัว ได้มันได้แน่แหละ จะมากจะน้อยได้อยู่แล้วแหละ แต่ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์อีกอะบางทีน้ำที่นี่มัน ไม่ไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่ บางทีน้ำปกติแต่ มันมีเรื่องลมเรื่องอะไรเข้ามาปนด้วย ทั้งลมทั้งคลื่นนะเสาร์อาทิตย์อะ วันนี้ลุงเหน่งก็จะมาแค่พูดคุยเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ผ่านๆมา ที่แวะมาใช้บริการของลุงเหน่ง ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เดี๋ยวยกกุ้งสักตัวก่อน ตัวไม่ใหญ่ อ้าวโธ่เห็นไหมพอจะโม้อะไรสักหน่อยอ่ะไปซะแล้ว บางทีกุ้งเมื่อวานนี้กุ้งมันเก๋มาก แต่ก็ด้วยว่า ความ ความชำนาญความมีประสบการณ์น่ะก็พยายาม เอาจนได้แหละ ก็ช่วยลูกค้าตกด้วยลูกค้าก็ตกเองด้วยแหมสนุกสนานกันใหญ่ ก็ได้รับความสุขความสนุกสนานแล้วก็กลับบ้านก็ยังมีกุ้งกิน ไปซื้อข้าวโลก็หลายตังค์นะสี่ห้าร้อยนะ เดี๋ยวนี้มันแพง แล้วก็ไม่รู้ว่ากุ้งแม่น้ำแท้หรือเปล่า แต่ถ้ามาตกกับลุงเหน่งนี่กุ้งแม่น้ำแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอตกขึ้นมาจากแม่น้ำไม่ใช่กุ้งแม่น้ำให้มันรู้ไป เมื่อกี้ลุงเหน่งตกก็ได้มาหลายตัวแล้วนะ เดี๋ยวหยิบโชว์ดีกว่า เมื่อกี้มาดีไม่ได้ตั้งกล้องไง ไม่ได้ตั้งกล้องก็เลยไม่เห็นเนี่ยได้ได้มากี่ตัวแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดตัว ได้มาเจ็ดตัว ได้ตัวนี้มาตัว มันจะหนีบมันจะหนีบ นี่ได้ตัวนี้มาตัว แล้วก็ได้ตัวรองมาอีกตัว ก็อย่างเงี้ยครับวิถีชีวิตลุงเหน่งแห่งบ้านสามน้ำ ตกกุ้งเพลินๆหาค่ากับข้าวบ้าง หาค่าแน้นมั่ง <laughs> เออ มันเป็นเรื่องปกติเนาะ เราอยากจะลงทุนอ่ะเราก็ต้อง เราก็ต้องสู้ต้องเสี่ยง ไม่มีอะไรหรอกลงทุนเปล่าเปล่าฟรีๆไม่มีประเภทจับเสือมือเปล่าอะยาก เสือมันกัดตายหมดอ่ะ เราอยากจะทำตรงนี้เราก็ต้อง สู้ แต่เราต้องมั่นใจด้วยนะ ว่าเรามีทางรอดไม่ใช่ว่า สู้ไปแล้วไปหวังน้ำบ่อหน้าไม่ได้นะ เพราะว่าไอ้น้ำบ่อหน้าไม่รู้มันจะมีสักหยดหรือไม่เราก็ไม่รู้ เราก็ต้องเอาตรงนี้เพื่อความมั่นใจของเราเอง สู้ไปลุยไป ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอย่าไปท้อถอย เหมือนลุงเหน่งอะ ลุงเหน่งอยู่เฉยๆลุงเหน่งก็ อยู่บนบกก็พอจะมีกินแหละ เพราะลุงเหน่งก็ทำอย่างอื่นนี้อีกนิดๆหน่อยๆมีกินแต่ไม่มีไม่มีเก็บนะ มีกินมีใช้สบายอ่ะ ไม่ต้องมาดิ้นรนอย่างนี้ก็ได้ แต่ด้วยด้วยใจรักนะ ด้วยความชอบและอย่างอ่ะ ตกกุ้งอยู่แล้ว พอไปลง YouTube คนเห็นเข้า เขาบอกทำไมไม่ทำเรือออกเป็นไต อยากจะมาตกด้วย ก็หลายคนอยู่ แค่หลายคนนะลุงก็เลยคิดว่าเออเราน่าจะทำ ทำเพื่อความสุขของเขาเขาอยากจะมาเขาเขาไม่มีโอกาสไง ไม่มีโอกาสจะมาตกแบบเนี้ย มาลงเรือตกเนี้ย เพราะว่ามาจากที่อื่นมาจากต่างจังหวัดบ้างมาจากกรุงเทพบ้าง ลุงก็เลยเออเอาก็เอาลงทุนไปเนี่ย มีเงินเก็บอยู่เจ็ดแปดพัน ไปติดหนี้เขาอีกหมื่นกว่าบาท <laughs> ลงลงทุนไปสองหมื่นประมาณสองหมื่นสาม <laughs> ก็เนี่ยได้เท่าที่เห็นนี่แหละ ทั้งเรือทั้งเครื่องเครื่องก็ซื้อมือสองมา กะมาไว้บริการให้กับ ทุกๆท่านที่อยากจะมาตก กุ้งแม่น้ำ ค่าบริการก็ไม่แพง คิดเป็นหัวน้ำไปห้าชั่วโมง เพราะลุงไม่อยากจะคิดเป็นแบบว่าเต็มวันเลย เรามาตกกุ้งเรามาสนุกด้วยการตกกุ้งมารู้วิธี มาศึกษา เราไม่ได้ มาเพื่อจะเอาไปกินอย่างเดียว อันนี้มาแล้วก็ได้เอาไปกินด้วย ได้ตกได้มันได้สนุกได้พูดคุย ก็คลายเขาเรียกอะไรนะคลายเครียดไปได้ หลายๆเรื่องหลายๆอย่าง พอแค่นี้ก่อน นึกไม่ออกแล้ว เอาเป็นว่า ท่านใดอยากจะมาตกกุ้งแม่น้ำก็ขอเชิญนะครับติดต่อมาได้ ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า สอง หก สี่ สี่ แปด เป็นเบอร์ของลุงเหน่งนะ มีสองเบอร์แต่เอาไปเบอร์เดียวพอ ให้เยอะเดี๋ยวก็ลืมลืมกันหมด <laughs> ว่าไปนั่น แต่ตอนนี้ก็เราเราก็ มาชมการตกกุ้งของลุงเหน่ง วันนี้เอาเมื่อวานนี้ออกงานไง ออกต้อนรับลูกค้าพอดีไม่ยังไม่ได้เก็บของก็เลย เอาเรือใหญ่ลำนี้ออกมาปกติจะตกเรือเล็กๆมันคล่องตัวอย่างเงี้ยพอมาถ้าโดนลมแรงๆมานั่งคนเดียวเนี่ยเรือมันหมุน ลำเล็กมันก็หมุนแต่มันบังคับง่ายกว่า อันนี้จะบังคับยากกว่า มาดูลุงเหน่งตกกุ้งดีกว่า น้ำจะหยุดแล้วเนี่ย มาไม่ทันน้ำโมจะ ทำอะไรอยู่ในบ้าน กว่าจะไปหากุ้งไปดักกุ้งไว้ก็ได้มาสักสิบตัวได้มั้งกุ้งฝอย ดักซ้ำกันสามวันติดเลยมันก็หมด ต้องรอชุดใหม่ต้องเว้นไปเป็นอาทิตย์นั่นแหละ นี่เราก็ไปหาดักที่อื่นก่อน นี่ลากแล้ว ลากเล่นหรือลากกิน ลากเล่นหรือลากกิน ตัวเล็กน้อย โอ้โห สายสมอหย่อน ได้ตัวเล็กมาตัว เนี่ยเนี่ยแจ่มเลยเนี่ย อยู่ไหม อืมตัวสวยพอได้อยู่ เรือมันจะหมุนนะเนี่ย สวยพอได้อยู่ จัดว่าเด็ด อ้าว <laughs> งงนึกว่ากระชังอยู่ข้างหน้า ปกติกระชังอยู่ข้างหน้า อ้าวโยงเหยื่อหาไม่เจอแล้วทีนี้ พอกลับข้างหน่อยเดียวงงเลย แหม ดึงจังเลย นี่ตัวสวยด้วย ปลากุ้งผมไม่รู้ กุ้งเหรอ ลอยตัวกินเฉย แล้วก็ดิ้นอย่างกับปลาเลยนะ ลอยตัวกินนะดูดิ โอ้ เกี่ยวโคนหนวด ทีก็งงจริงๆเหมือนปลา หลุดไปอีกปะโถ ไม่เคยจะติดแล้วไอ้คันเนี้ย วันนี้เป็นยังไง โอ้มันเอาเข้าใต้ท้องเรือไปเลย อืม ติดขา นางสวย อือเข้าใต้ท้องเรือเลย นี่ ไอเหลืองงดงาม สวย มันหนีบเราก็ต้องทนเจ็บเอา นี่ได้อย่างนี้สัก ยี่สิบตัวนั่นก็สองโลนะ ยกมันส่งเดี๋ยวมันติดเองอ่ะ <laughs> เออ สถานการณ์ลมแรง เมื่อวานนี้โชคดีจริงๆเลยลมไม่แรง แทบไม่มีลมเลยอะ โชคดีมาก ครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนลมแรงเหลือเกิน ลมแรงผิดปกติ แรงมากด้วย พัดเรือหมุนไปหมุนมา ก็แค่หอมปากหอมคอ ครับพอดีคลิปนี้ก็มาบอกกล่าวกันมาขอบคุณกันเฉยๆก่อนหนึ่งก็ต้อง ขออภัยหากว่า ไม่ได้โชว์ตกกุ้งหรืออะไรมากมาย อืมว่าแล้วก็ยกก่อนอีกตวงเอ๊ะมันเป็นยังไงเนี่ย กะจะเลิกแล้วมันลมมันแรงเหลือเกิน เดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยว่ากันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อน ขอกราบขอบพระคุณนะครับที่กดติดตามกด รับชมกันมาโดยตลอด กุ้งนางสวยๆ มันก็ตกได้มันก็ตกได้อีกนะเรื่อยๆแหละแต่ทีนี้ ลมมันแรงไง ก็ลุงเหน่งก็ขี้เกียจสู้กับลม มันพัดหมุนไปหมุนมาเนี่ยหมุนรอบทิศทางเลย ลุงเหน่งก็นั่งดูมาตั้งนานแล้วเนี่ย มันก็ไม่ยอมหยุดสักที ก็เหวี่ยงทิ้งไว้เงี้ยส่งเดชไป ติดเดี๋ยวมันติดเองแหละ <laughs> โอเคโอ้โหเพลนพอดีเลย ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมไว้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ขอให้โชคดีมีชัย ร่ำรวยร่ำรวยสมความปรารถนานะครับสวัสดีครับ